ส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก ทายาทมหาลัย น้องน้ำทะเล ลูกชายน้ำชาชีรณัฐ เผยแม่สามีไม่ปลื้ม เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอีกคนสำหรับน้ำชาชีรณัฐ มีลูกชายน้องน้ำทะเล วัยกำลังน่ารัก ตั้งแต่มีลูกชาย คนทางบ้านพากันหลงกันหนักมาก คนเป็นพ่อแม่ต้องวางแผนอนาคตให้ลูกตั้งแต่เด็ก อย่างน้องน้ำทะเล ลูกชายสุดที่รักของนักร้องนักแสดงชื่อดัง คุณแม่น้ำชาชีรณัฐ และคุณพ่อดอกเตอร์วาวดิลก โดยเราได้เห็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น ผ่านโซเชียลอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด น้ำชาชีรณัฐได้เปิดใจ อนาคตน้องน้ำทะเล ที่ตนและสามีวางแผน มองที่เรียนไว้ให้แล้วว่าเรียนที่ไหนอย่างไร แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจ น่าจะส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆ เพราะว่าเด็กที่โตมาในปัจจุบันจะต้องแข็งแกร่งมาก ชีวิตไม่ได้เหมือนกับพวกตนตอนเด็ก คือเขาเกิดมาในช่วงของมลภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป สังคมออนไลน์ต่างๆ ต้องเลือกดีๆ ส่วนพ่อแม่ก็จะไปอยู่ด้วยเลย ตัดปัญหาความคิดถึงลูก ก็คือการไปอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัว และได้เปิดเผยว่าอยากมีน้องให้ลูกชาย น้องน้ำทะเลอีกสักคน ช่วงที่ผ่านมา น้ำชามีกระแสว่าทางแม่ของฝ่ายชายไม่ปลื้ม หลังถูกขอแต่งงานจนกลายเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนตกใจ ครั้งนั้น น้ำชาได้เปิดเผยให้ฟังว่ากรณีที่มีคนปล่อยเรื่องว่าแม่ของแฟนไม่ปลื้มนั้น เธอไม่รู้ว่าคนที่ทำต้องการอะไร แต่ยอมรับว่ามีผลต่อความรู้สึกและจิตใจมาก รู้สึกไม่ดีที่ได้เห็นแบบนั้น ชี้แจงกับคุณแม่สามี มีการนัดเจอกันหลายครั้งแล้ว ทั้งกับน้ำชาและครอบครัวเธอเอง ด้วยการที่ฝ่ายชายบินไปเมืองนอกทุกเดือน แล้วคุณแม่ท่านไม่ค่อยสบาย ตนก็งานเยอะมาก ฝ่ายชายเคยพูดแล้ว ว่าทางคุณแม่อายุมากแล้วถ้าตกลงจะใช้ชีวิตกับใครจริง ก็ต้องคบหาไปนานๆ แล้วที่ฝ่ายชายมาขอแต่งงาน ก็ค่อนข้างเร็ว เกินกว่าที่คุณแม่ท่านวางไว้ และแหวนที่ขอแต่งงาน เป็นแหวนที่มาจากคุณแม่จริงๆ แล้วคุณแม่ก็รับรู้ทุกอย่างแล้ว และคุณแม่เจ้าตัวค่อนข้างตกใจ และยอมรับเข้าใจผิดในช่วงแรก ก็เรียกว่าเคลียร์ปัญหาลงตัวแล้วนะคะ สาวน้ำชา